จากสยามมาเป็นไทย แล้วทำไมไทยถึงต้องมียอยักษ์ วันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันเลยค่ะ
ไทยเป็นชื่อของกลุ่มชนที่ใช้ภาษาตระกูลไทย รวมถึงกลุ่มชนบางส่วนในภาคอีสานของอินเดีย ที่ปัจจุบันไม่ได้พูดภาษาตระกูลไทยแล้ว และชาวไทยในประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ใช้ภาษาตระกูลไทยเช่นกัน ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ประเทศสยามกลายมาเป็นประเทศไทย ด้วยจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ต้องการเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับเชื้อชาติของคนในประเทศ ตามคำแถลงต่อสภาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ของจอมพลป.หรือพลตรีหลวงพิบูลสงคราม ตามยศถาบรรดาศักดิ์ในขณะนั้น ถึงเหตุที่ต้องเปลี่ยนชื่อประเทศมีอยู่ว่า นามประเทศของเราที่ใช้เรียกกันอยู่ทุกวันนี้ ก็ได้ด้วยความเคยชิน หรือได้จดจำเรียกต่อๆกันมา และได้พยายามให้เจ้าหน้าที่ค้นในทางประวัติศาสตร์ ก็ไม่ปรากฏว่าใครเป็นคนที่ได้ตั้งขึ้นในคราวแรกและได้ตั้งขึ้นคราวใดก็ไม่ทราบ เป็นแต่ว่าเราได้เรียกกันมาเรื่อยๆ เรียกว่าประเทศสยาม และคำว่าประเทศสยามนั้นก็มักจะใช้แต่ในวงราชการ และนอกจากนั้นก็ในวงของชาวต่างประเทศเป็นส่วนมาก ส่วนประชาชนคนไทยของเราโดยทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามชนบทด้วยแล้ว เราจะไม่ค่อยใช้คำว่าประเทศสยาม เราใช้คำว่าไทยการที่เราได้เปลี่ยนให้ขนานนามว่าประเทศไทยนั้น ก็เพราะเหตุว่าได้พิจารณาดูเป็นส่วนมากแล้ว นามประเทศนั้นเขามักเรียกกันตามเชื้อชาติของชาติที่อยู่ในประเทศนั้น เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเป็นการขัดกันอยู่ เรามีเชื้อชาติเป็นชาติไทย แต่ชื่อประเทศของเรานั้นเป็นสยาม จึงมีนามเป็นสองอย่าง ดังนี้ส่วนมากในนานาประเทศเขาไม่ใช้กันอีกเหตุผลสำคัญของจอมพลป.ที่สยามจำต้องเปลี่ยนมาเป็นไทย ก็เพราะเกรงว่าหากยังคงชื่อสยามไว้ ภายหลังอาจมีชนชาติอื่นอพยพเข้ามามากขึ้นแล้ว ประเทศสยามอาจถูกชนชาตินั้นๆ อ้างเอาได้ว่าประเทศนี้เป็นของตน อย่างไรก็ดีคำแถลงของจอมพลป.ไม่ได้บอกถึงเหตุผลว่าทำไมคำว่าไทยในชนชาติไทยที่ตนอ้างถึงจึงต้องมียอยักษ์ด้วย แต่เบาะแสอันเป็นสาเหตุนั้นปรากฏอยู่ในบทความ เนื่องด้วยประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยสมภพ ภิรมย์ อดีตอธิบดีกรมศิลปากรที่กล่าวว่าก่อนจะมีการตกลงใช้คำว่าไทยเป็นชื่อประเทศแทนคำว่าสยามนั้น ได้มีการถกเถียงกันในสภามาก่อน โดยผู้ที่สนับสนุนให้ใช้คำว่าไทยที่มียอยักษ์เป็นผู้ชนะในการลงมติไปด้วยคะแนนเสียง หกสิบสี่ต่อห้าสิบเจ็ด ด้วยเหตุผลว่าไทยมียอยักษ์เปรียบเหมือนผู้หญิงที่ดัดคลื่นแต้มลิปสติกเขียนคิ้ว ส่วนไทยไม่มียอยักษ์เปรียบเหมือนผู้หญิงที่งามโดยธรรมชาติแต่ไม่ได้ตกแต่ง ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้สมภพกล่าวว่า ตนรู้สึกงงและจะขับขันก็ทำไม่ได้ถนัด ได้เพียงปลงอนิจจัง ก่อนกล่าวว่าการจะใช้คำว่าไทยหรือไทยที่มียอยักษ์นั้น ควรต้องอาศัยหลักภาษาศาสตร์ หลักอักษรศาสตร์ และหลักนิรุตติศาสตร์ เป็นข้อพิจารณา เป็นข้อตัดสินตกลงใจทางวิชาการ มิใช่การออกเสียงเอาชนะกันในสภาผู้แทนราษฎร ภายหลังการเปลี่ยนชื่อประเทศ ราชบัณฑิตยสถานจึงได้บัญญัติความหมายของคำว่าไทย และคำว่าไทยที่มียอยักษ์ไว้ในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยให้คำว่าไทย แปลว่าไทยได้หนึ่งความหมาย และผู้เป็นใหญ่ในอีกหนึ่งความหมาย ส่วนคำว่าไทยที่มียอยักษ์ แปลว่า ชื่อประเทศและชนชาติที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความมีอิสระในตัว และความไม่เป็นทาส
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ